ก็หนึ่งวันแบบร่วมงานเสร็จแล้ว <laughs> รู้สึกดีใจมากๆครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็น special guest ครับวันนี้ก็มาร้องเพลงเนาะเรามาร้องเพลงแล้วก็มีเดินแฟชั่นโชว์ด้วย แล้วก็ยินดีกับพี่เบลล่าด้วยแล้วก็ลีที่เป็นแบรนด์วิชบาจาด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบาจาอยู่คู่กับคนไทยมาโอ้โหนานมากจริงๆสมัยย้อนไปพ่อแม่ผมยังใส่อยู่เลยฮะที่บ้าน
อืม
ใช่เหมือนกัน
นิวเหรอลูก
เหมือน เหมือนกันเลยครับ วันนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แค่มา
ว่าอะไรเห็นมาไม่อีกล้อง
เอออ่าเริ่มค่ะ
วันนี้ไม่ ไม่ได้แค่มาร่วมงานครับ มีได้มาโชว์ด้วย ก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลย
ใช่ที่สำคัญวันนี้เราใส่บาชาด้วยครับผม
อ่
ใช
อ่าเป็นยังไง่บ้าง
เรา
า
เป็นยังไงบ้างมันใส่แล้วสบายยังไงอะไรยังไง
ใส่มาด้วยครับ
ส่วน
ก็
หนูก็ได้
รองเท้าจะเป็น เอ่อ sneaker นะครับ เป็นดีไซน์แบบ casual ก็ และ แล้วในพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยครับ ใช่ ก็ใส่สบายมาก ๆ เลย
ใช่ที่สำคัญรองเท้าทุกคนคือเราใส่เราต้องใส่สบายด้วยครับผมแล้วก็รูปแบบทันสมัยมากขึ้น เรารู้สึกว่ามันใส่แล้ว match กับทุกลุคครับ
จริงๆตอนเรียนเราได้มีใส่ยี่ห้อนี้มา
ใส่รองเท้าแตะเลยพี่บาชารองเท้าแตะเลย
ใช่
จริง
<laughs>
ครับใช่
เหรอ
ตอนเรียนนี่คือแบบว่าใส่ชุดมหาลัยแล้วก็เป็นรองเท้าแตะ
อ่
ใช่
แสดงว่าแสดงว่าทุกคนจะต้องได้สัมผัสรองเท้า
า ทัน ทันความรุ่งเรืองของบาจาที่
ได้สัมผัส
อุ๊ยอะไร
ที่อยู่มาถึงปัจจุบันนี้
ทันครับ
จริงทันครับผม
คือไงใส่เตะบอลหรือว่าไง
ใส่แต่บอลใส่ไปเรียน
ใส่
เออ
ผมมาใส่ไปเรียน เพราะว่า
เออ
เออ
มีกลุ่มเพื่อนแบบชอบใส่รองเท้าแตะไปบางครั้ง แต่อย่าอย่าเลียนแบบนะฮะคือต้องเราต้องให้เกียรติสถานที่ด้วย แต่ไม่ได้ใส่ทุกครั้งขนาดนั้นนะ
<laughs> อ่า
แต่แล้วใครใครที่สนใจสามารถหาอะไรได้ว่าไป
แล้วผมก็ฝากด้วยนะครับผมบาชานี่ฝากฝากลีด้วยฝากพี่เบลล่าด้วยนะครับในวันนี้นะครับ
ได้ทุกอย่าง
ก็
อ่ะทำเรื่องทำเรื่องแฟนมีตของเราใช่ไหมวันเกิด
ครับ
เห็นว่าบัตรขายหมดภายในไม่ไม่กี่หนึ่งนาที
อ่า
ไม่ไม่กี่นาที
ไม่ถึง ห้า นาทีเลย
รู้สึกรู้สึกยังยังรู้สึกว่าเป็นความฝันอยู่เลยฮะ เรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบสมมติถ้าหมดจริงมันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หมดซะด้วยซ้ำซึ่งมันหมดแล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยฮะเรารู้สึกกดดันมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้รู้สึกแบบสบายขึ้นแล้ว
ซึ่งมันหมดแล้ว
จริงๆตกตกใจไหมภายในเสี้ยววินาทีหายหมดเกลี้ยง
ตกใจไม่ตกใจพี่ตกใจ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นศิลปินหรือดาราที่แบบว่ามีมากประสบการณ์อะไรเรารู้สึกว่าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่พิเศษสำหรับเรามากเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตแล้วเรารู้สึกมันมีอะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราไปเยอะมาก แต่เราแค่แบบไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ทำโชว์หรือ enjoy ในแบบซีมีโชว์ที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเรา
แสดงว่าโชว์รอบนี้มีอะไรหวือหวาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
มีอะโอ้โหเยอะมาก
ที่บูหวาคือ
โชว์บูบาคืออะไร
อธิบายด้วย
ความยากง่ายของความแบบว่าเออที่เราตั้งใจทำออกมา
ใช่โอ้โห เยอะมากพี่เยอะเยอะแบบเยอะจนทุกคนถ้าทุกคนมาดูหรือว่าใครยังไม่มีบัตรฮะสามารถซื้อแบบสตรีมมิ่งรับรองว่าได้เห็นอะไรแบบหลายรูปแบบ
อ๋อ
ไม่เห็นอะไร
แน่ๆ
ได้เห็นอะไรแบบนี้
จริงๆพี่
หลายรูปแบบแน่ๆใช่
จริงๆพี่ซีกดดันมาด้วยความที่บัตรมันหมดเร็วแล้วคนก็รู้สึกว่า
ตอนตอนวันแรกๆกดดันมากเลยครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายหนูก็ยังถามอยู่ว่าถามไม่นานเลยว่าเฮียยังเครียดคอนเสิร์ตอยู่ไหมเออ
ใช่
ก็นิดนึงก็นิดนึงสบายขึ้นมาแล้ว
เออ
ในฐานะ
เพราะว่าอย่างหนูนี่ก็ตื่นมาแต่เช้าแต่กดไม่ทัน
ใช่
ใช่ครับแบบเตรียมกดมากๆเลยแต่วันนั้นแบบ
เออ
หนูไม่ต้องใช้บัตรเข้าไปเข้างาน
กดเข้าไป
ว้า
ก็อยากมี moment แบบได้กดบัตรบ้าง
เออเออแต่แต่มัน
เออ
ก็กด
ตื่นเต้นนะมี moment กดบัตรแล้วเพิ่งแบบมาดูแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนไปกดบัตรหรือว่าเพื่อนที่ทำงานที่ไปรษณีย์บอกว่ามีคนมารอมากดบัตรมึงเหรออะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบ
อ๋อ
เออ
เออมาให้ความสนใจเยอะ
แล้วอย่างนิวล่ะในสรุปแล้วเราไม่ต้องใช้บัตรเราสามารถใช้ตัวเข้าได้
ครับ อ๋อก็ยัง
โอ้โห
หมายถึงใช้ตัวเข้าไปร่วมงาน
อ๋อ
โทษทีครับพี่ถาม
เออ
ใช่ครับเราต้องเอาตัวเข้าไปในงาน
ตรง
เออ
<laughs> ก็ถึงไม่มีบัตรก็ได้เข้าอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ว่าแต่ก็อยากกดให้ทันบ้าง
อืม
อ๋ออยาก
อันนี้
มันเหมือนอันนี้มันเหมือนขิงอยู่นะ
กด
เออ
ถึงไม่มีบัตรก็เข้าอยู่แล้ว
เอาเออขิงเหรอ
แต่แต่หนูหนูอยากกดให้
อยากกดให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้อ่ะเพราะว่าไม่ถึงห้านาทีก็หมดแล้ว
เออ ทำไมกดแล้วจะเอามาอวดเฮียหรือยังไง
ใช่จะมาอวดด้วยครับจะเอามาอวดทุกคนด้วยว่าผมกดได้
โอ
แสดง้ว่าพูดขนาดพูดขนาดนี้เราก็คือเกสหนึ่งคนบนเวที
ใช่ครับผมตอบเลย
อ้าว
<laughs> อ้าว
อ้าวบอกเลยเหรอเฮียบอกเลยเหรอ
ไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมรู้กันอยู่แล้วแหละว่าไม่ใช่เป็นเคสผมหรอกผมว่าไม่ได้เป็นเคสขนาด
อ๋อ
อืม
นั้นเรารู้สึกว่าเราแบบว่าเดินทางมาด้วยกันก็อยากให้มีโชว์ร่วมกันหรือว่าอะไรที่แบบ special ด้วยกันครับผมใช่
แต่ในฐานะที่นิวนิวเขาจัดไปแล้ว support เฮียยังไงบ้างให้กำลังใจเฮียยังไงบ้าง
อ๋อ
เฮียเครียดเนี่ย
ก็ผมมาเข้าใจเลยครับว่าว่าจะจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งอ่ะมันความเครียดเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วซึ่ง
อืม
ตอนนี้ถึงถึงเฮียเฮียจะเครียดยังไงผมก็ <laughs> ก็เข้าใจความรู้สึกเฮียเลยแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เฮียตลอดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวก็วันที่สิบแล้วใกล้แล้วด้วยอีกแค่แบบประมาณสิบสิบวันนิดๆเอง
เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วเริ่มกดดันแล้ว
ไม่ไม่ต้องกดดัน
โอเคโอเค
จริงจริงโชว์คู่กันต้องดีไซน์กันยังไงหรือว่าปล่อยให้นุนิวดีไซน์โชว์คู่เลยหรือว่าไง
เลย
จริงๆเราก็มีเรามีเสนอเพลงส่วนตัวโชว์นี้ถ้าที่ตั้งว่าเป็นธีมซีมีโชว์คือแบบเราอยากโชว์แบบสไตล์ของตัวเองครับก็คุยกับพี่ออฟว่ามีโชว์อะไรบ้างเพลงอะไรบ้างหรือว่าเพลงที่เสนอกันว่าทำกันอย่างเงี้ยมีเป็นแบบไหนหรือว่าอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในมุมของพี่ซีอ่ะจะต้องเข้าฟิตเนสไหมที่เหลือเพราะเราโพสต์ว่าเราอยากเข้าฟิตเนส
ผมไปเข้าอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าไปเลยครับเพราะว่าไม่มีเวลาก็เลยทำใจว่าโอเค
ทำใจ
โอเคเราคุมอาหารเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
คือที่โพสต์คือไงซิกซิกของซิกแพคหายเลยไงคะที่โพสต์
อยากเข้ามาก
อุ้ยพี่คาดหวังนะ
ๆยังมีครับเหลือเหลือวันแพ็คครับ
มีอยู่
นุนุนิว
ว่ามีอยู่
ครับ
นุนิว confirm แล้ว
เขาบอกมีอยู่
เออ
มีอยู่ยังหุ่นถึงเฮียไม่ได้เข้าฟิตเนสเฮียก็ยัง firm อยู่
นุนิวเช็คของแล้วใช่ไหมลูก
มี
นูนิว
โอ้โห
นูนิวคะเฮียมีกี่แพ็คคะ
มี
ตอนนี้เหลือหนึ่งสิบแปด
สิบแปดแพ็คครับ
เออเออ
อ่า
น่ากลัวอยู่นะแบบนั้น
<laughs>
เออ
เออ
ไอ้ที่เครียดแบบเรื่องซิกแพคหายเครียดไหม
พอมานั่งคิดจริงก็แอบเครียดครับแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มีมีงานหรือว่าทำคอนเสิร์ตหรือการซ้อมเงี้ยเราก็ต้องแลกแลกสิ่งที่แบบว่าเออต้องพักผ่อนด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเล่นเราก็ไม่ได้มีแรงไม่ไหวขนาดนั้นเหมือนกันลองมองแบบว่าไว้
อยากจะ
balance ดู
อยากจะให้พี่ซีขายของว่าถ้าในโชว์เราจะมีอะไรบ้าง ใน fan meet วันเกิดเราเนี่ยเอาเอาน้ำจิ้ม
ผมก็ spoil อีกอะหมายถึงอะไร
เอาน้ำจิ้มมาแบบว่ามันจะต้องมีแบบไหนบ้าง
น้ำจิ้มมีครบรสครับผมแล้วก็ มีหนูแน่นอนแล้วแล้วก็มี special guest และมีโชว์สุดพิเศษมากมายที่ผมไม่เคยทำในชีวิตมาก่อนไม่ใช่แค่หนึ่งสองมีเป็นสามเป็นสี่
อ่า
อย่างของเขามีติดปีกของเราจะมีอะไรบ้าง ของของนุนิวเขาติดปีกไปแล้ว
นุนิวติดปีก
วันนี้ติดปีกแล้ว
เฮีย
ได้
ของเฮีย
แต่ก็มี feel คล้ายๆกันครับ
โอ้
อ๋อ
เออ
ดำดินครับ
มุดมุด
มุดดิน
ไปหมดไปหมดไปหมด
ไม่มี
ละครใน fan meet เหรอฮะ ครับครับไม่มีครับผมบอกเลยแล้วกัน
อ๋อไม่ทุกคนจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
<laughs> ไม่มีไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นโชว์หลักๆครับผมโชว์หลักๆโชว์คอนเสิร์ตไม่ได้เป็นโชว์จ๋าขนาดนั้นครับ
อืมในส่วนของของขวัญวันนี้เจอนิวนิวแล้ว พี่ซีอยากได้อะไรอันนี้พี่ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าพี่พี่ซีบอกว่าอย่าให้นิวนิวซื้อแต่เขาพูดสามรอบแล้วเราจะซื้อให้เขาจริงๆไหม
ครับ
อันนั้นบอกอะไรว่าพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะพูดเล่น
อ๋อ
อ่ะแล้วเขาอยากได้อะไรนิวนิว
โอ้ย
แต่หนู spoil มาแล้วว่ามีหลายสีแปลว่ามีหลายชิ้น
โอ้ย
เอ๊ะ มีหลายสีครับ
มีหลายสี
ครับ
แต่ไม่บอกว่ามีกี่ชิ้น
ไม่ใช่ดินสอสีแน่นอน
สีไม้สิบเจ็ดสิบแปดสีไม่ใช่
ดีไหม
สิบแปดสี
สี เฮียอยากได้อะไรผมรู้ครับแต่ว่า
ถ้าหนูซื้อสิ่งนั้นมาเฮียโกรธ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาซื้อมาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อไม่บอกครับว่าซื้อหรือ
อ๋อ
อารมณ์เหมือนคาดหวังเลยเนาะแต่ไม่ได้คาดหวังนะ
เปล่า
เออเพราะว่าพี่ซีบอกว่า
<laughs> อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อยากให้ซื้อแต่เขากลัวว่านิวนิวจะมาเซอร์ไพรส์เขา
เออ
เราอยากตอนเซอร์ไพรส์เขาไหม
อ๋อต้องโอ้ย
สอนสอน
ก็ ไม่บอกครับ
เออเออดิ้นแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วยังไงดี
แต่ว่าโอ้ย
อันเนี้ยมันมีพิรุธเขาเรียกว่ามีพิรุธ
บอกเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียจะรู้ว่ามีเรื่องหรอครับ
ไม่พี่ลึก
เออ
อืมครับ
บอกได้ไหมว่ามันเป็นอะไรนิดนิดหน่อยหน่อย
โอเคพี่ถามอีกครับถามอีกเลยฮะอยากรู้เหมือนกันนะ
ๆเออมันคืออะไรที่พี่ซีบอกว่าอยากได้แต่ว่าไม่อยากให้นุนิวซื้อ
มัน <laughs> เออเอ่อ
มันออกสื่อได้ใช่ไหม
ก็ออกออกได้ครับมันคือเครื่องประดับครับ
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
คือเครื่องประดับชิ้นหนึ่งครับ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าผมซื้อหรือเปล่าครับ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแล้วครับ
เอ้า
อ๋อ
ซื้อมาอย่างซื้อมาอย่างหนึ่งครับ
เออเออ
ใช
เออ่แล้วคิดว่าเลือกสีถูกใจเขาไหม
คิดว่าถูกใจครับ
เฮ้
เออ
ย
พี่ซีคิดไหมว่าเป็นสิ่งที่เรา
บอกเลยว่าใครจะซื้ออะไรให้เฮียเฮียถูกใจยากมาก
เออ
ถูกใจอยู่แล้วครับอันเนี้ยแน่นอน
โอเคครับ
แสดงว่าซื้อมาแล้ว
เอ๊ะ
หนูซื้อมาแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อครับ
เอ้า
อ้าวนุนิวยังไงเนี่ยลูก
ลูกเอายังไงลูก
<laughs> โป๊ะไหมครับ
<laughs>
<laughs> ซื้อมาแล้วครับซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เออ ช่องวันนี้
แล้วข่าวว่าสองคนนี้มีเตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษใช่ไหมลูก
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
พูดช่องไปเลยไหม
ไม่พูดไม่พูด
แต่ยังพูดไม่ได้ครับ
เออ
ยังพูดไม่ได้เลย
อืมเอามาเป็นโปรเจกต์อะไร ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
จริงๆก็มีอีกโอ้ย
<laughs> ไม่ก็ยังมีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะ
ก็ยังมีหลาย
ใช่
เป็นพวก
อย่าง
มีหลายอย่างครับ
พวกซีรีส์ซีรีส์ของหนูซีรีส์ของเฮียเนาะแล้วก็คอนเสิร์ตหรือว่างานแฟนมีตต่างประเทศครับผมแล้วก็ดูมันดิก็เพิ่งโพสต์นะครับเปิดหานักแสดงหน้าใหม่ก็ใครก็สามารถมาสมัครได้มา
เออ
cast ได้นะครับผมก็ภายในปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์อื่นด้วยแล้วก็รอดูกันว่าเราสองคนจะมีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนได้รับชมบ้าง
ใช่
แต่มันจะว้าวเนาะ
ว้าวแน่นอนครับยังไงก็ว้าวครับ
ถามอะไร
ใช่แต่นี่เฮียภาคพิเศษต้องรอติดตามครับเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายทำแล้ว
นี่
ก็คือสามตอนพิเศษใช่ไหมไอ้สามตอนแบบ
อาจจะมากกว่านั้นมั้งนะ
โอ้
อาจจะมากกว่านั้นครับ
สิบแปดตอน
โอ้โห
สิบแปดอีกแล้ว
ครึ่งปีเลยลูก
<laughs>
เออแสดงว่าจริงๆแล้วคือจะได้เห็นหน้าเราไปตลอดเลยยันปีหน้า
โอเค
ใช่ครับ ถ้าทุกคนยังอยากเห็นเราก็จะอยู่ให้เห็นแบบนี้ครับ
ดีมาก
เออ โอเค
โอเคเด็กๆ
Welcome to Star Society.